สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายมาพาทุกคนนะคะมาชมสวนมะเขือที่ต่ายปลูกไว้นะคะ เป็นต้นมะเขือที่ปลูกไว้กินเองนะคะ ประมาณสักสิบต้นนะคะ ถ้านับรวมๆกันทั้งหมดนะ มีอยู่ประมาณสิบต้นไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาก็ให้ผลผลิตได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วปัญหาสำหรับคนที่ปลูกมะเขือ แล้วเจอเหมือนเหมือนกันทุกคนก็คือเรื่องของแมลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือยาว มะเขือพวงนะคะ ก็จะมีแมลงมารบกวนต้นพืชต้นผักของเพื่อนๆอยู่เสมอ ศัตรูพืชตัวเล็กๆ ไรดำไรแดง โอ้โห ยัวเยียเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน แล้วเราจะจัดการอย่างไร รับมืออย่างไร ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้สารเคมีที่ปลูกผักกินเองแบบต่ายเนี่ยนะคะ ก็ต้องพยายามเฟ้นหาตัวนั้นตัวนี้มาทดลองใช้เนาะ ทีนี้ต่ายได้ไปเจอตัวหนึ่งค่ะ ที่ได้ลองแล้วรู้สึกว่า เออ โอเคดีนะ แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าปัญหาที่ต่ายเจอคืออะไร และต่ายจะใช้ตัวไหนในการแก้ไขปัญหาค่ะ สำหรับปัญหาที่ต่ายได้เจอเลยนะคะ ทุกคน ใครที่ปลูกมะเขือนะคะ น่าจะได้เจอเหมือนกันแหละนะคะ ทุกคน ปัญหาที่เจอก็คือพวกเพลี้ยนะคะ ตัวขาวๆที่อยู่บนใบเนี่ย คือเพลี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ดำๆเนี่ยคือไรดำค่ะ นะคะ ไรดำไรแดงนะคะ เพลี้ยเนี่ยอยู่ทั้งใต้ใบบนใบ โอ้โห เจอหมดเลยนะคะ นี่นี่นี่ค่ะทุกคน นี่คือไรดำไรแดง แล้วก็เพลี้ยนะคะ ขาวๆเนี่ยคือเพลี้ยนะ เจอเยอะมากเลยนะทุกคน เนี่ยตามใต้ใบนะคะ ก็จะมีปัญหาให้เราเห็นนะคะ นี่ค่ะ จุดดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือไรดำไรแดงนะคะ แล้วก็จะมีพวกขาวๆแซมมาด้วยก็คือเพลี้ยนั่นเองนะคะ นี่เป็นต้นมะเขือยาวนะ อันนี้ก็คือเจอแบบ หืม หลายใบกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นต้นนี้นะคะ หรือต้นนี้นะคะ ต้นนี้ดูจะแข็งแรงสมบูรณ์ มีไหมเอ่ย เพลี้ยไรดำไรแดง ก็มีอยู่ประปรายนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเพลี้ยมารบกวนอยู่บ้างนะคะ ใบนี้นะคะ แล้วก็ไรดำเล็กๆนะคะ นี่ไรดำ นี่ข้างหลังใบด้วยนะคะ ทุกคนเล็กๆนะคะ ยังไม่ได้เยอะเท่ากับต้นเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าต่ายก็อยากจะมาป้องกันนะคะ กลัวว่าเขาจะลุกลามเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะต้องลุกลาม เพราะว่ามันมีโอกาสลุกลามได้สูงอะ ต้นมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ไรดำมาแล้ว เพลี้ยมาแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเริ่มมาป้องกันเลยนะทุกคน ไม่เช่นนั้นนะคะ ปัญหามันก็จะลุกลามไปยังต้นข้างๆไปเรื่อยเลยนะคะ ทีนี้ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อหน้าหนาวนะคะ อาจจะมีพวกศัตรูพืชเข้ามารบกวนได้ง่ายอยู่แล้วนะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ ที่ต่ายจะใช้ในการป้องกันไรดำไรแดงแล้วก็เพลี้ยต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นศัตรูพืชที่มีขนาดเล็กนะคะทุกคน เราจะใช้อะไรในการป้องกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย ตัวแรกเลยนะคะที่ต่ายจะใช้นะ ตัวนี้ถือว่าเป็นนางเอกของคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือผงกาแฟนะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นผงกาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลย เพราะว่าผงกาแฟเนี่ยเวลาที่เราละลายผสมไปกับน้ำแล้ว หนึ่งคือเรื่องกลิ่น ไรดำไรแดงศัตรูพืชตัวเล็กๆจะไม่ชอบนะคะ อย่างที่สองก็คือเขาจะมีสารอะไรบางอย่างที่อยู่ในกาแฟนี่แหละนะคะ ที่จะทำให้พวกศัตรูพืชตัวเล็กๆเนี่ยตายค่ะทุกคน แล้วก็อย่างที่สามเขาจะไปช่วยอุดทางเดินหายใจของศัตรูพืชตัวเล็กๆด้วยนะคะ และไม่แค่เพียงแค่ช่วยในเรื่องของการป้องกันศัตรูพืชนะ เขายังช่วยบำรุงต้นพืชต้นผักด้วยนะคะ กาแฟเนี่ยประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต่ายจะใช้ในปริมาณไหนนะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยอันนี้ต่ายเอามาหนึ่งซองใหม่เลยนะ เราจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ เตรียมน้ำซาวข้าวเอาไว้ หรือเพื่อนๆท่านใดไม่มีน้ำซาวข้าว ก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้น้ำซาวข้าวเหมือนต่ายนะ จริงๆอ่ะสองตัวนี้ก็คือจบเลย ใช้ในการป้องกันศัตรูพืช แต่ว่าแต่เห็นว่าเอ๊ะเราจะราดรดบำรุงต้นมะเขือและขอบำรุงไปด้วยหน่อยละกันนะไหนๆก็จะป้องกันศัตรูพืชและขอบำรุงไปด้วยหน่อย ด้วยสองตัวนี้นะคะ เป็นคู่เพื่อนซีเลยนะคะ ฮอร์โมนไข่ แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะคะ ใช้เป็นประจำควบคู่กันได้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครมีเครื่องดื่มชูกำลังอยากจะเติมเครื่องดื่มชูกำลังไปด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้น้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณสามลิตรเนาะ แต่จะใส่ผงกาแฟลงไป โรยเลย นี่โรยไปแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวเหลือเนี่ยเราเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะทุกคน เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งฝา ป้องกันแมลงแล้วก็บำรุงไปด้วยเลย ฮอร์โมนไข่นะคะ หนึ่งฝา เพราะว่าอันนี้น้ำน้อยเนาะ ไม่ได้ใช้เยอะแยะอะไรนะคะ ปริมาณของน้ำซาวข้าวไม่ได้มากเนาะ ฮอร์โมนนมสดนะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะเพื่อนๆ ใช้ไปหนึ่งฝาเหมือนกัน เวลาที่เราใช้พวกฮอร์โมนต่างๆ หรือปุ๋ยหมักต่างๆอะค่ะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ในปริมาณเยอะเลยนะ ใช้ในปริมาณน้อยๆ แต่ว่าให้ใช้บ่อยๆเอานะคะ พยายามคนผงกาแฟ แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ หนึ่งเลยแหละเนี่ยกลิ่นของกาแฟก็เริ่มออกแล้วนะ กลิ่นของกาแฟพวกแมลงตัวเล็กๆไม่ชอบนะคะ พอเอาผงกาแฟมามาผสมอย่างเงี้ยกลิ่นเขาเริ่มออกค่ะ อ่าน่าจะเข้ากันดีนะคะหลังจากนั้นเราก็ราดรดต้นมะเขือของเราได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาราดรดนะคะต่ายก็จะราดรดไปตามใบเลยนะคะให้เขาโดนแบบนี้เลย จริงๆถ้าเกิดว่าเปิดใต้ใบได้ก็เปิดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าพวกแมลงศัตรูพืชเหล่านี้ชอบอยู่ตามใต้ใบค่ะ นี่เอียงอย่างนี้เลยนะคะนี่อย่างนี้เลย เอียงกิ่งเลยนะคะโน้มเลยนะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกต้นเลย เวลารดก็เปิดๆนะคะใต้ใบ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ทำไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่ายก็ได้รดต้นมะเขือนะคะที่ปลูกไว้นะคะก็เป็นการป้องกันแมลงศัตรูพืชตัวเล็กๆนะคะนี่ค่ะก็ได้รดไปแล้ววันนี้เราได้รดทั้งหมดสี่ต้นนะจริงๆก็ยังรดไม่ครบนะคะยังเหลือต้นอื่นๆด้วยนะก็ลองทำตามกันดูได้ค่ะเพื่อนๆ ท่านใดที่ปลูกมะเขือเอาไว้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นมะเขือยาวมะเขือเปราะนะมะเขือเทศก็ใช้ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยก็จะชอบมีปัญหาเหมือนกันนะศัตรูพืชไปเกาะอยู่ตามใบอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองใช้ดูได้ค่ะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนนะ มาดูเลยนะคะสูตรเด็ดนะคะที่จะช่วยป้องกันหนอนป้องกันแมลงนะใครปลูกพืชปลูกผักนะคะแล้วก็เจอปัญหาใบเป็นรูถูกกัดกินแบบนี้นะคะวันนี้ต่ายมีสูตรเด็ดๆจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ชมกันค่ะและนอกจากเรื่องของการป้องกันหนอนแมลงแล้วนะคะก็ยังป้องกันเรื่องเพลี้ยได้ด้วยนะคะทุกคนใครเจอ ปัญหาเกี่ยวกับเพลี้ยนะคะไรดำไรแดงก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เช่นกันค่ะทางนี้นะคะก็เป็นต้นมะเขือนะคะมีทั้งมดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะพวกมดพวกอะไรนะคะก็มารบกวนนะคะมดเนี่ยเป็น พาหะสำคัญเลยนะคะ ที่นำพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆมานะคะ เพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้เลยนะคะ ในการกำจัดมดกำจัดหนอนกำจัดแมลงค่ะ ค่ะทุกคนตัวที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ มีเพียงสองตัวค่ะ นี่ค่ะ คือน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็พริกป่นนั่นเองค่ะ ในครัวของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ แต่เชื่อว่ามีสองสิ่งนี้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจะใช้พริกป่นนะ หลายๆคนนะคะ ก็ทราบดีอยู่แล้วนะว่าพริกป่นเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่มีความแสบร้อนมากๆเลยนะ ซึ่งพวกแมลงหนอนมดต่างๆก็ไม่ชอบค่ะ วันนี้เราจะนำพริกป่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับพืชผักนะคะ ตักมาเลยหนึ่งช้อนค่ะ ก็หาภาชนะนะคะ มาใส่ไว้แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ อ่า แบบนี้แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ ก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ก็คือสักประมาณสองฝาก็ได้นะคะ ฝาเขาเล็กๆ น้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะเป็นสารจับใบค่ะ ทำให้สารละลายของเราเนี่ยติดอยู่ที่ใบพืชใบผักได้นานมากขึ้นนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ไปผสมน้ำนำไปราดรดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ อ่า แล้วก็คนสารละลายให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารละลายที่มีส่วนประกอบของพริกนะคะ แล้วก็ตัว เอ่อ น้ำยาล้างจานนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ คราวนี้นะ แสบร้อนแน่นอนค่ะ ทีนี้เราจะนำส่วนผสมนี้ไปใช้เลยไม่ได้นะคะ ต่ายก็จะนำไปผสมกับน้ำเปล่าค่ะ ซึ่งได้เตรียมอยู่แล้วนะคะ นี่ในบัวรดน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ ประมาณสิบลิตรค่ะ เทลงไปเลยนะ นี่ประมาณครึ่งนึงค่ะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ทีแรกนะคะ สารละลายของเรานะคะ ก็ประมาณหนึ่งแก้วเนาะ อันนี้ก็เทลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ คือในสารละในตัวพริกหนึ่งช้อนเนี่ย เราพยายามผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะคะ แต่ถ้าในบัวรดน้ำของเราเนี่ย ซึ่งมีปริมาตรสิบลิตรเนี่ย เราก็ผสมทีละครึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เรานำไปราดรดได้เลยค่ะทุกคน ราดรดไปเลยค่ะ คราวนี้นะคะ พวกหนอนแมลงนะคะ ก็จะเกิดความแสบร้อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปเพื่อให้เกิดสารจับใบค่ะ สารละลายของความแสบร้อนก็จะได้คงอยู่ที่ใบนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ รดมะเขือพวงไปแล้ว คราวนี้ก็มาราดรดมะเขือเปราะกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าต้นมะเขือเนี่ยนะคะ เขาจะชอบมีพวกเพลี้ยอยู่เยอะค่ะทุกคน น่าจะมีอะไรติดติดอยู่ พวกต้นมะเขือเนี่ยเพลี้ยชอบนะคะ เราก็ต้องใช้สูตรนี้แหละ มดก็เยอะด้วยนะคะ รดไปตามใบเลยค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะทุกคน เดี๋ยวต่ายก็จะไปรดเจ้าสารละลายอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ ให้หมดค่ะ เวลาเราทำแล้วเนี่ยเราใช้ให้หมดภายในวันเดียวนะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะทำทีละนิดใช้ให้หมดภายในครั้งที่เราจะทำเลย เวลาทำนะคะ ก็ทำทีละนิดนะคะ ใช้ให้หมดในครั้งนั้นเลยนะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ